สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกันในช่วงซาวดีๆ
Compare
โอเค วันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆนะท่านผู้ชมนะฮะโดยโจทย์วันนี้ของเราเป็นเรื่องของโมโครไฟฮะ
ไมโครโฟนค่ะ
ผมเองเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันนะท่านผู้ชม หยิบไมค์มา 2 ตัวยี่ห้อเดียวกันนะครับ เอ๊ะราคาก็แตกต่างกัน เราจะใช้รุ่นไหนใช้ทดแทนกันได้หรือเปล่านะฮะวันนี้เนี่ยก็เลยจะหยิบมาทั้ง 2 รุ่นนะฮะของ SHURE นะ SV100 กับ SM58S วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกัน แล้วเราก็ไปเริ่มการทดลองทดสอบกันเลยครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เรามี 3 วิธีการทดสอบด้วยกันนะครับ วิธีการแรกก็คือทดสอบระยะที่1นะฮะก็จะเป็นการพูดระยะใกล้ๆ
1 2 3 4 test 1 2 3 4 test
ระยะที่ 2 จะห่างออกมาประมาณ 1 คืบครับ
1 2 3 4 test 1 2 3 4 test
โอเค อันนี้ก็คือ SV100 นะฮะ ต่อไป SHURE SM58S ครับ
1 2 3 4 test 1 2 3 4 test 1 2 3 4 test 1 2 3 4 test
ในการทดลองทดสอบแบบที่1เนี่ยนะครับ การทดสอบความไวไมโครโฟนเนี่ยเราสามารถทำได้ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเหมือนน้องสายฟ้าทดสอบไปเมื่อสักครู่นะฮะ แบบที่2เนี่ยเราสามารถที่ดูสเปคข้างกล่องนะฮะหรือว่าคู่มือ SHURE SV100 นะครับ มีค่า sensitivity -52 SM58 -56 ซึ่งตัวเลขใกล้ศูนย์นะก็จะมีค่าความไวหรือค่า sensitivity เนี่ยไวกว่านั่นเอง อย่างนี้นะฮะ SV100 เนี่ยก็จะมีความไวมากกว่านั่นเอง ส่วน SM58 นะครับเขาออกแบบใช้งานบน stage เนี่ยนะครับเสียงรบกวน เสียงกลองนะครับหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆเนี่ยก็จะเข้ามารบกวนน้อยกว่านั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาที่ไปว่า SM58 เนี่ยนะครับทำความไวมานะครับมีความไวน้อยกว่า SV100 นะครับนี่ก็คือที่มาที่ไป มาถึงวิธีการทดสอบที่2นะฮะก็คือการทดสอบ Handling Noise นะครับเริ่มจาก SHURE SV100 ครับ ตัวที่2ครับผม SM58S ครับ วิธีที่ 3 ครับ ก็คือการร้องเพลงนั่นเอง และนี่คือผลการทดสอบนะฮะของไมค์ทั้ง 2 รุ่นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับในส่วนของไมโครโฟนทั้ง
ค่ะ
2 รุ่นเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้นะฮะ character แล้วตอนนี้นะครับ ในส่วนของ SHURE SV100 ใช้งานทั่วๆไปร้องเพลงค่อนข้างที่จะร้องง่ายมีความไว แต่เสียงมันจะออกภาษาชาวบ้านออกเนอๆนิดนึงแสดงว่าต้องปรับแต่งเสียงช่วยพอสมควรนะครับในส่วนของพี่ใหญ่ SM58 เนี่ยน้ำหนักเสียงที่หนักแน่น แล้วก็ทรงพลังชัดเจนมากๆ แต่มีคอมเมนต์นิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมกำลังม้ามต้องดีฮะ
กำลังปอด
<laughs> ก็ไม่แปลกใจนะที่นักร้องมืออาชีพเนี่ยที่พละกำลังปอดดีๆ เขาก็จะเลือก SM58 เพราะว่ามันนิ่งนะครับ แล้วก็เสียงชัดเจนน้ำหนักเสียงค่อนข้างที่จะมีพลัง ถ้าร้องทั่วๆไปเนี่ยนะฮะตามร้านอาหารห้องคาราโอเกะผมว่า
SV100 ก็ได้
ก็เพียงพอ
ค่ะสำหรับราคานะคะพี่เทพตัวแรกนะคะ
ครับผม
SV100 นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่
รุ่นนี้
1,036 บาทเท่านั้นค่ะ
เรียกว่าในกล่องเนี่ยเขาบอกว่ามีสายไมโครโฟนมาให้ด้วย
ค่ะพี่เทพอีกตัวหนึ่งนะคะ SM58S ค่ะ
ครับ
ราคาจะอยู่ที่ 4,741 บาทค่ะ
ทั้งสองรุ่นนี้เราสามารถที่จะสอบถามกับทีมงานฝ่ายขายนะครับ หรือเบื้องต้นนะฮะไปชมข้อมูลได้ที่ไหนครับ
สามารถเข้ามาชมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ www.sounddd.shop ของเราค่ะ
แน่นอนครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนจากเราครับ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่
sounddd.shop ครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ